มาในงาน HUA HIN JAZZ FESTIVAL แล้วนะคะ Mango ที วี ก็ต้องมีความพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์พูดคุยกันกับศิลปินแจ๊สระดับโลกจากญี่ปุ่นอย่าง NOON กันด้วย เธอจะน่ารักสดใสนะคะ และมีอะไรมาพูดคุยกับ Mango ที วี กันบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ NOON Kasumi Kawamura นักร้องและศิลปินชาวญี่ปุ่นจากโอซากา ที่คอเพลงแจ๊สในบ้านเรารู้จักเธอกันดี เธอบอกกับ Mango ที วี ว่า เธอนั้นหลงใหลในเพลงแจ๊สมาตั้งแต่เธอเรียนมัธยมต้น และเธอก็มีผลงานออกมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ผลงานของเธอนั้นได้สร้างชื่อให้กับเธอมากเลยทีเดียว ทั้งยอดขายและทัวร์คอนเสิร์ตด้วย ส่วนความสำเร็จของเธอก็เริ่มต้นมาจากเพลงประกอบโฆษณา และที่แน่นอนก็คือการถ่ายทอดอารมณ์เพลงของเธอค่ะ ที่ซึ้งและกินใจผู้ฟัง รวมถึงได้สะกดผู้ฟังนะคะ ให้มีความประทับใจเวลาที่เธอขึ้นเวทีทุกครั้ง งานนี้เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ Mango ที วี ด้วยค่ะว่า เธอรู้สึกยังไงกับบรรยากาศแจ๊สริมหาดหัวหินในครั้งนี้ ความประทับใจกับคนที่มาร่วมฟังเพลงกับเธอค่ะบนเวทีคอนเสิร์ต และที่แน่นอนเลยก็คือ เธออยากให้มีอะไรมาเพิ่มเติมกับเสน่ห์ของ HUA HIN JAZZ FESTIVAL ในครั้งหน้าอีกไหม ไปฟังกันค่ะ
ジャズはもうとにかく自由、その一言だと思います。それにつながると思うんですが、フアヒンも本当に自由で、あの、心が穏やかに温かくなれる。もうなんか悩み事がある人はぜひフアヒンへ遊びに来ると全部吹き飛んでいくと思います。もうお客さんが本当に楽しんでくださってるのがもう舞台の上まで伝わってきて、なんか本当に一緒にこの美しい海と音楽を、えー、共有して、なんかこう宝物のようなひとときを過ごすことができて幸せでした。ああ、もう本当にもう海とあの空気感とお客さん、これ以上求めていいのかなっていうぐらい本当に贅沢な、えー、ひとときなんですけれども、そうですね。何を足せばいいですかね。 <laughs> これ、これ以上足すものですよね。フアヒンジャズに。えー、難しいですね。あの、ちょっと神様に怒られそうな気がします。これ以上求めると。っていうぐらい、もうひゃくパーセント言うことないぐらい楽しいイベントです。
เป็นที่น่ายินดีนะคะที่ได้ยินจากปากของ NOON เองเลยค่ะว่าเธอพร้อมที่จะกลับมาเปิดคอนเสิร์ตนะคะในเมืองไทยอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตามจังหวัดไหนๆก็ตามค่ะ และงานนี้นะคะ Mango ที วี ก็จะเก็บภาพบรรยากาศสำหรับคอนเสิร์ตครั้งต่อไปของเธอมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ดวงใจ สุธาไทยารักษ์ Mango ที วี รายงานค่ะ
Why do birds suddenly appear every time you are near?
Just like me, they long to be close to you.
Jazz Festival.